น้ำเงินแดงดูเด่นเป็นสง่า เทิดบูชาสถาบันไม่หวั่นไหว ใฝ่เรียนรู้สามัคคีมีวินัย เลิศเกรียงไกรรู้ประจักษ์รักการออม
สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมวิดีโออยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็มาเจอครูอีกครั้งนะครับ คุณครูหลีมหรือคุณครูสุริยะ สุริยันยงค์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ 15 แล้วนะครับ ซึ่งเราเรียนกันมาหลายครั้งมากนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ ก็กลับมาขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมอุปกรณ์ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับหนึ่งก็คือหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 1 นะครับ 2 ก็คือสมุด 3 ปากกา เนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับ ก็คืออยู่ในที่หน้า 58 นะครับ ก็คือการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์นะครับ แต่คลิปวิดีโอที่คุณครูนำมาเสนอเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์นะครับ แต่เหมือนนักเรียนเนี่ย ถ้าจะทำแบบฝึกหัดนะครับ ก็ขออิงจากคลิปวิดีโอเป็นหลักนะครับ ขอให้ดูในวิดีโอเผื่อบางทีเนี่ยเนื้อหามันไม่สัมพันธ์กับหนังสือนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมวิดีโอได้เลยครับ
พลอยรีบกินข้าวเร็ว เดี๋ยววันนี้พ่อจะพาไปดูอะไรบางอย่างในฟาร์ม
ดูอะไรล่ะคะ
พ่อจะพาไปดูวัวออกลูกนะ อยากเห็นไหม
อยากค่ะพลอยอยากรู้จังเลย ว่าลูกวัวออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง เหมือนพ่อหรือแม่มันไหม
ลูกคิดว่าจะเหมือนหรือเปล่าล่ะ
อืม
ร่วมด้วยช่วยคิด เพื่อนๆช่วยพลอยคิดหน่อยสิคะ ว่าลูกวัวที่คลอดออกมาจะมีสีขนเป็นอย่างไร
มาดูนี่เร็วลูกใกล้จะออกมาแล้ว
เย้ ออกมาแล้ว หน้าตาคล้ายพ่อแม่วัวเลยค่ะคุณพ่อ แต่ตัวมันเล็ก น่ารักจังเลยค่ะ
ใช่จ้าสัตว์ที่เกิดมาจากสัตว์ชนิดไหนก็หน้าตาคล้ายสัตว์ชนิดนั้น
ก็เหมือนคนเลยใช่ไหมคะคุณพ่อ เมื่อวันนั้นคุณครูเคยสอนหนู เขาเรียกว่าอะไรนะ
การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไงลูก เรามาดูกันไหมว่าลูกวัวเนี่ยมีลักษณะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ยังไงบ้าง
เริ่มที่ตากันก่อนดีกว่าค่ะคุณพ่อ ตาของมันมีสีดำ เหมือนทั้งพ่อและแม่เลยค่ะ
ต่อมาเรามาดูสีขนกันพ่อมีสีน้ำตาลอ่อนแม่มีสีลาย
ส่วนลูกก็ออกมาเป็นสีลายอ่อนค่ะคุณพ่อ
แสดงว่าสีขนลูกวัวได้ของแม่มา
แล้วก็หู จมูก ปาก ก็เหมือนทั้งพ่อและแม่เลยค่ะ
สัตว์แต่ละชนิดจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ แต่อาจจะมีสีขนที่แตกต่างจากพ่อแม่ได้ เช่น ลูกแมวก็จะมีลักษณะเหมือนแม่แมว ลูกสุนัขก็จะมีลักษณะเหมือนแม่สุนัข ซึ่งสัตว์ส่วนใหญ่จะมีระยะแรกเกิดเหมือนพ่อแม่ แสดงว่าสัตว์มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเช่นเดียวกันครับ
นอกจากนี้แล้วยังมีสัตว์บางชนิดที่มีระยะแรกเกิดแตกต่างไปจากพ่อแม่ เช่น ผีเสื้อ กบ ยุง ซึ่งสัตว์เหล่านี้จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในช่วงที่มีการเจริญเติบโต เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้วจึงมีลักษณะรูปร่างเหมือนพ่อแม่
ช่วงนี้ชี้แนะ
ก่อนที่น้องๆจะไปทำความรู้จักกับเรื่องต่อไปนั้น น้องๆมาทำความรู้จักกับคำศัพท์น่ารู้กันก่อนดีกว่านะครับ วัฏจักรชีวิต คือ ช่วงระยะเวลาตั้งแต่แรกเกิดจนถึงระยะที่เจริญเติบโตเต็มวัยจนสามารถสืบพันธุ์และให้กำเนิดลูกได้ ซึ่งสัตว์แต่ละชนิดจะมีวัฏจักรชีวิตแตกต่างกัน และช่วงเวลาในแต่ละวัฏจักรชีวิตก็แตกต่างกันด้วยตอนนี้น้องๆก็ได้รู้และเข้าใจความหมายของวัฏจักรกันไปแล้วนะครับ งั้นเรามาดูวัฏจักรของสัตว์ต่างๆเหล่านี้ดูนะครับ ถ้าน้องๆสนใจสัตว์ชนิดใดก็คลิกเลือกศึกษาได้เลยนะครับ ยุง ผีเสื้อ กบ ยุง ผีเสื้อ วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อ ผีเสื้อตัวเมียวางไข่ไว้บนใบไม้ ตัวอ่อนจะเจริญขึ้นเป็นหนอน จากหนอนจะกัดกินใบไม้กลายเป็นดักแด้ เมื่อออกจากดักแด้ก็จะกลายเป็นผีเสื้อ ช่วงอายุผีเสื้อทั่วไปประมาณ 10-20 วัน กบ วัฏจักรชีวิตของกบ กบตัวเมียจะวางไข่ไว้บนผิวน้ำเป็นจำนวนมาก โดยมีเมือกหุ้มเอาไว้ เมื่อไข่ได้รับการผสมพันธุ์จากตัวผู้จะเจริญเติบโตและฟักออกมาเป็นลูกอ๊อด และจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างจนกลายเป็นกบตัวเต็มวัยต่อไป กบยุง กบ ยุง วัฏจักรชีวิตของยุง ยุงตัวเมียหลังจากผสมพันธุ์จะวางไข่จำนวนมากไว้บนผิวน้ำและเจริญขึ้นเป็นลูกน้ำ และกลายเป็นตัวโม่งในลำดับต่อไปจนเจริญเติบโตเป็นยุงในที่สุด ยุง
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ได้เวลาที่เราจะมาทำแบบทดสอบกันแล้วนะครับ โดยพี่จะให้น้องๆ เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ข้อใดไม่ใช่การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จากภาพ ลูกสุนัขมีลักษณะใดที่เหมือนแม่สุนัขมากที่สุด
สัตว์ในข้อใดที่มีลักษณะแรกเกิดไม่เหมือนพ่อแม่ ไข่ ลูกน้ำ ตัวโม่ง ตัวเต็มวัย เป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์ในข้อใด ถ้าพ่อกระต่ายสีขาว แม่กระต่ายสีเทา ลูกกระต่ายจะมีสีอะไร ลักษณะของลูกแมวที่ได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่คือ รูปร่างและเสียงร้อง ส่วนการที่แมวไม่มีขาหรือมีขาไม่ครบสี่ขา อาจจะเกิดจากการได้รับอุบัติเหตุ หรือความผิดปกติทางร่างกายครับ
สีขนเป็นการได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อและแม่ ซึ่งอาจจะเหมือนพ่อหรือแม่ก็ได้ครับ กบเป็นสัตว์ที่มีลักษณะแรกเกิดไม่เหมือนพ่อแม่ โดยวงจรชีวิตของกบนั้นจะเริ่มจากเป็นไข่ และเมื่อไข่ถูกฟักออกมา ก็กลายเป็นลูกอ๊อด และจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างมาเป็นลูกกบ จนสุดท้ายก็กลายเป็นกบตัวเต็มวัยต่อไปครับ วงจรชีวิตจากไข่กลายมาเป็นลูกน้ำแล้วเป็นตัวโม่ง และสุดท้ายก็กลายมาเป็นตัวเต็มวัยนั้น เป็นวงจรชีวิตของยุงครับ
ถ้าพ่อกระต่ายมีสีขาว แม่กระต่ายมีสีเทา ลูกกระต่ายที่เกิดมานั้น ยังอาจจะมีสีขาวหรือสีเทาก็ได้ เนื่องจากเราไม่สามารถสรุปได้ว่าจะมีสีอะไร เพราะไม่รู้ว่าลูกกระต่ายจะได้รับลักษณะเด่นของพ่อหรือแม่มาครับ วันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงไปแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า ก่อนจากกันอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนหลังจากได้รับชมวิดีโอของครูแล้วนะครับครูหวังว่านักเรียนคงได้รับความรู้และประโยชน์นะครับ มากขึ้นนะครับ สำหรับเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์เนี่ย ก็เป็นเหมือนของมนุษย์ทุกอย่างนะครับ ซึ่ง สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ มีการถ่ายทอดนะครับสัตว์ชนิดเดียวกันเนี่ยจะมีการถ่ายทอด ลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกันนะครับซึ่งมันจะไม่ข้ามสายพันธุ์ เช่นสิ่งที่เหมือนกันก็คือนักเรียนอาจจะสังเกต สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงนะครับซึ่งถ้า มีลักษณะ เหมือนพ่อแม่นะครับเช่นนักเรียนเลี้ยงแมวนะครับซึ่งลูกของมันเนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนแม่ทุกประการนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะแตกต่างกันที่ดวงสีนะครับบางทีมีพ่อแม่สีดำ มีลูกสีขาวนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับในบรรพรุ่นบรรพบุรุษนะครับ ซึ่งลักษณะที่เหมือนกันที่เห็นได้ชัดก็คือตั้งแต่ หูนะครับตาสีขน อุ้งเท้านะครับ เมื่อนักเรียนเนี่ยเข้าใจแล้วนะครับคุณครูก็ขอให้นักเรียนเนี่ย ทำแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะครับตอบคำถาม จากที่ครูให้นะครับขอให้นักเรียนทำทุกข้อ เมื่อนักเรียนทำเสร็จก็ขอให้ถ่ายรูปส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครอง หลังจากนั้นเนี่ยจัดเก็บภาพนะครับเข้าสู่อัลบั้มได้โดยตรงนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนจัดเก็บภาพในอัลบั้มเนี่ย คุณครูก็จะสะดวกนะครับในการติดตามงานหรือตรวจงานของนักเรียน สำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาวิชาวิทยาศาสตร์ได้หมดเวลาลงแล้วคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ